สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมาชมบ้านสวยๆกันอีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ป่าเหมือดซอย 5 นี่เองนะครับ อยู่ใกล้หน้าด่าน อยู่ใกล้ที่ทำการอำเภอแม่สาย อยู่ใกล้โรงพยาบาลแม่สาย อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ห้างแมคโคร อยู่ใกล้ห้างโลตัส อยู่ใกล้ตลาดมากๆเลยครับ เป็นบ้าน2ชั้นขนาดใหญ่เลยนะครับ มีเนื้อที่ดิน 60 ตารางวาครับ ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับประทานอาหาร และ 2 ห้องโถงใหญ่ครับ มีโรงจอดรถให้ด้วยนะครับ บริเวณนี้เป็นพื้นที่บริเวณห้องโถงด้านล่างนะครับ ออกแบบตกแต่งได้หรูหราสวยงามทีเดียวครับ ด้านล่างนี้แบ่งพื้นที่ได้เป็นสัดส่วนดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนรับประทานอาหาร โซนห้องซักล้าง โซนห้องน้ำ ห้องนอน และพื้นที่สำหรับโรงจอดรถครับผมหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่ไว้สำหรับจัดสวน ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ และยังมีพื้นที่ไว้สำหรับทำสนามหญ้านั่งเล่นหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ เราขึ้นมาดูชั้นบนกันต่อเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณระเบียงหน้าบ้านชั้นบนนะครับ ราวบันได ราวระเบียง ก็ใช้เป็นราวสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ฝ้าเพดานก็ทำเป็นฝ้าหลุม ตกแต่งได้หรูหราสวยงามมากๆเลยครับ หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือนะครับ อากาศถ่ายเทได้สะดวก ร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยครับ มุ้งลวด เหล็กดัด รางน้ำ กันสาด ท่านเจ้าของบ้านก็ตกแต่งต่อเติมไว้ให้หมดแล้วนะครับ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ครับผม บริเวณนี้เป็นพื้นที่บริเวณห้องโถงชั้นบนนะครับ ห้องโถงกว้างๆ ใหญ่ๆ ปลอดโปร่ง โล่งสบายมากๆเลยครับ บริเวณชั้นบนนี้มีห้องนอน3ห้องเลยนะครับ และยังมีห้องน้ำอีก2ห้องครับผม นี่ห้องนอนแรกชั้นบนนะครับ ติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อย และมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนที่2ชั้นบนครับผม มีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้เป็นสิริมงคลภายในบ้านด้วยนะครับ มีมุมห้องครัวไว้สำหรับทำอาหารไว้ให้ด้วยนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็ติดแอร์ไว้ให้แล้วครับ ท่านเจ้าของบ้านใจดี แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ บ้านหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านควบคุมการก่อสร้างด้วยตัวเองเลยนะครับ ใช้วัสดุก่อสร้างคุณภาพเกรด A ทั้งหลังเลยครับ หลังคาก็ใช้กระเบื้อง CPAC อย่างดีเลยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังต้องการบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ มีหลายห้องนอน ผมขอแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้หน้าด่าน อยู่ที่ป่าเหมือดซอย 5 นี่เองครับ ขอเชิญแวะเข้ามาดูมาเที่ยวมาชมกันก่อนได้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอของเราครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขยัน ซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัยความรับผิดชอบ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ขอขอบพระคุณครับ